โอ้สีเครื่องคือสวยงามมากครับผมมันเป็นการออกแบบที่สมมาตรมากก็ตัวนี้ผมหกสิบล้านพิกเซลผมถ่ายหกสิบโอ้ดูครับหกสิบล้านครับกล้องหน้าครับผมชัดขนาดนี้เลยบอกเลยว่ากล้องหน้านี้คือจัดเต็มจริงๆสวัสดีครับ พีเพนะวันนี้ พีเพจะมาแกะกล่องนะครับแล้วก็พรีวิวกับตัว Infinix Zero ยี่สิบครับผมซึ่งเป็นตัว Infinix Thailand วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะผมกับเรทราคาไม่เกิน แปดพัน ถือว่าโคตรคุ้มเลยครับผมกับตัวนี้จุดเด่นเลยนะครับผมก็คือกล้องหน้า หกสิบ ล้านครับแล้วก็ตัวมี โอ ไอ เอส นะครับผมช่วยในการการสั่นในการถ่าย Vlog ถือว่าดีมาก โอ ไอ เอส นะครับผมคุณสมบัติคือการใช้ตัวฮาร์ดแวร์นะครับผมช่วยในการการสั่นถือว่าในการเก็บนะครับผมการถ่ายวิดีโอถือว่าตอบโจทย์มากในการใช้งานครับแล้วก็จุดเด่นอีกคือ ซี พี ยู ผม Helio จี เก้าสิบเก้า ถือว่าเล่นเกมแรงแน่นอนครับผมกับตัวนี้แรมแปดจิกไม่พอครับผมเอารอมมาบวกเพิ่มเป็นห้าจิกรวมเป็นสิบสามจิกถือว่าโอ้แรมเนี่ยเหลือๆมากในการใช้งานครับรอมจะมีให้เลือกด้วยกันครับผมมีหนึ่งสองแปดมีสองห้าหกเพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูนะครับว่าจะเอารุ่นไหนนะครับผมในการใช้งานกล้องหลังนะครับแถมกล้องหน้าหกสิบล้านมาด้วยกล้องหลังเลนส์หลักครับผมหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลสะใจแน่นอนครับผมในการถ่ายรูปถือว่าเป็นตัวคุ้มมากในเรทราคานี้กล้องจัดเต็มบอกเลยว่าจัดเต็มจริงกับรุ่นนี้ครับผมกับตัว Zero ยี่สิบนะกับการใช้งานตัวนี้ถือว่าคุ้มมากครับหน้าจอเป็น AMOLED นี่คือมันก็คุ้มแล้วนะแล้วก็กล้องก็คือคุ้มอีกครับผมในการใช้งานตัวนี้สำหรับนะครับผมใครอยากได้ตัวกล่องแบบนี้ Infinix Discovery นะครับผมกับการ collab กันนะครับผมเพื่อนๆก็ลองไปติดตามแคมเปญนะครับใน Facebook ของ Infinix Thailand นะครับจะได้กล่องแบบนี้คือกล่องสวยมากเลยครับดีไซน์เห็นไหมเป็นแถบสีส้มๆนะครับผมแล้วก็กล่องใหญ่นะครับในกล่องมีอะไรเดี๋ยวพี่จะทำการแกะกล่องให้ดูว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะพรีวิวดูว่าตัวเครื่องมันเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการแกะกล่องนะครับกับตัว Infinix Zero ยี่สิบนะครับผมอันนี้คือภายนอกกล่องนะครับผมของตัว Infinix Collab กับ Discovery นะครับนี่ก็จะเป็นสกรีนที่โคตรเท่เลยก็สวยงามมากนะครับแคมเปญก็ไปร่วมกิจกรรมกับทาง Facebook Infinix Thailand เลยนะครับนี่เลยก็เป็นตัว Collab ครับผมกับ Discovery นะครับถือว่ากล่องนี้เท่มากเลยผมว่า Infinix ออกแบบกล่องนี้โคตรสวยจริงๆครับเดี๋ยวผมขอแกะดูครับว่าข้างในเป็นไงบ้างนะครับเอ๊บ ก็จะมีนะแผ่นตัวแผ่นป้ายนะครับผม นี่ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ครับผมโคตรเท่เลย นี่ สติกเกอร์ต่างๆครับผมเกี่ยวกับการ collab ผมกับตัว Discovery นะครับ ก็จะมีตัวรูปโลกครับผมให้เราออกไปท่องโลกกว้างในการถ่ายกล้องหน้า หกสิบ ล้านมี โอ เอส นะครับผมในการถ่าย vlog เก็บการถ่ายวิดีโอการถ่ายรูปถือว่าตอบโจทย์มากเลย กับตัวนี้คุ้มมากเลยราคา แปดพัน นี่แล้วก็จะมีครับผม นี่ โปสการ์ดนะครับ เป็นโปสการ์ดในการส่งนะครับผมเป็นการ์ดไปรษณีย์ให้เราส่งให้ใครก็ได้ทั่วโลกนะครับผมหรือว่าส่งให้เพื่อนๆในประเทศไทยก็สามารถส่งได้ก็จะมีรูปนะครับ เก็บเกี่ยวผมกับการ collab กับตัว Discovery นะครับ ถือว่าโปสการ์ดถือว่าสวยงามมากเลย แล้วก็จะมีไม้นะครับผมมือจับในการถ่ายรูปนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ปึ๊บ ก็จะมีการเชื่อมต่อบลูทูธในการถ่ายรูปนะครับผมในการกดเซลฟี่หรือว่าถ่ายวิดีโอนะผมก็เอาไปเชื่อมต่อบลูทูธกับตัวเครื่องได้เลยนะครับ เป็นมือจับนะครับ ถือว่าโอเคมากเลย นี่ ครับมันก็จะใส่โทรศัพท์ได้พอดีปึ๊บนี่เรียบร้อย ก็ถือว่าแน่นหนานะครับผมยื่นออกก็ได้ยาวออกการเลยครับ ปึ๊บเก็บง่ายครับ เวลาเก็บนี่ปึ๊บ เข้ากล่องก็จะมีสกรีนนะครับผม Infinix Discovery นะครับ เรียบร้อย ต่อไปเป็นไฮไลท์ของเราครับคือ นี่ตัว Infinix ครับผม Zero ยี่สิบ นี่กล่องนะครับ ก็เอาออกมาได้เลย ปึ๊บ เดี๋ยวพี่ขอเก็บกล่องก่อน นี่เลยครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะประมาณนี้ อันนี้คือกล่องที่เป็นการ collab นะผม มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถือว่าเท่มากเลย เปิดได้นะ นี่เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บ นี่ นี่ก็จะมีวิธีการเก็บวิธีการอะไร แล้วก็กล่องตัวนี้ผมสามารถตั้งโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะ ไม่ใช่แบบกล่องที่ออกแบบแบบเอาไปทิ้งได้นะครับ เออออกแบบแล้วมันสามารถเอาไปตั้งโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะ ในการใช้งานถือว่าเป็นการออกแบบที่โคตรเท่เลยครับ ผมบอกเลย Infinix นี่ใส่ใจในการออกแบบมากเลย ในการใช้งานเห็นไหม มันตั้งได้นะครับ กับตัวนี้ นี่ อันนี้คือภายนอกกล่องนะครับ ดู ก็จะมีสเปคบอกนะครับว่าตัวนี้ใช้ตัว ซี พี ยู ผม Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับผมในการกล้องหลังนะครับ นี่กล้องหน้า หกสิบ ล้านมี โอ เอส ช่วยในการการสั่นนะครับ การใช้ฮาร์ดแวร์ หรือว่าการใช้ โอ เอส หรือว่าตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ตัวนี้ช่วยการการสั่นถือว่าโอเคมากในการใช้งาน Fast Charge นะครับผม Super Charge คือ สี่สิบห้า วัตต์ ถือว่าตอบโจทย์มาก หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ Full High Def Plus นะครับ แบบ AMOLED ถือว่าคุ้มมากกับ rate ราคานี้ ตัวนี้ครับผมความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกครับผมกับแรมแปด จิกเรามาเพิ่มอีก ห้า จิกนะครับผมรวมเป็น สิบสาม จิกถือว่าโอเคมากแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผม สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ Android เวอร์ชันสิบสอง นะครับในการใช้งานนี้จะมีเลนส์นะครับผมเลนส์หลักอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็มีตัวเลนส์นะครับอีกเลนส์หนึ่งก็คือเลนส์สิบสามล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์สองล้านพิกเซลถือว่าโอเคมากในการใช้งานตอนนี้รับขึ้น สี่จี สามจี สองจี นะครับนี่ก็สเปคมีตัว gyroscope อะไรครบหมดเลยนะครับผมในการใช้งานนะครับสำหรับนะครับผมสกรีนตัว Infinix Zero ตัว ยี่สิบ ก็จะเป็นสีเขียวนะเดี๋ยวผมขอแกะดูกล่องเลยครับผมข้างในเป็นไงบ้างนะครับนี่ปึ๊บเป็นแบบนี้เลยนี่ข้างหน้าก็จะบอกว่าคุณสมบัติกล้องหน้า หกสิบ ล้านมี โอ เอส ช่วยในการกันสั่นหรือว่าฮาร์ดแวร์นะช่วยในการกันสั่นนะครับแล้วก็การออกแบบเป็นดีไซน์ผม double loop นะครับที่ตัวคาเมล่าผมดีไซน์ที่เป็นรูปเลขาคณิตซึ่งมันเป็นสวยงามมากเลยในการออกแบบดูครับเป็นวงกลมสองวงนะครับมันเป็นการออกแบบที่สมมาตรมากกับการออกแบบกล้องแบบ double loop นะครับนี่นี่โหสีเครื่องคือสวยงามมากครับผมตัวนี้จะจับได้นะครับก็จะเป็นผิวแบบหยาบๆไม่ลื่นมากจนเกินไปนะครับถือว่าโอเคมากเลยความบางตัวนี้ครับผมอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าแปด มิลลิเมตรนะครับผมกับความบางและน้ำหนักตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัมถือว่าน้ำหนักพอดีมากในการสัมผัสรู้สึกว่าเป็นโทรศัพท์มือถือราคาเกินค่าตัวมากเลยครับในการใช้งานนะโหมันสวยงามมากเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวเลนส์กล้องชัดๆเลยว่าในการออกแบบเป็น double loop นะครับหรือว่าการใช้การออกแบบเลขาคณิตเข้ามาช่วยในการออกแบบมันเป็นการออกแบบที่สมมาตรมาตรฐานมากในการใช้งานนะครับผมชอบกับ body มันมากเลยอ่ะนี่เห็นไหมมันมันสวยงามมากด้านหลังก็จะเป็นพื้นแบบนี้ให้ดูสิใกล้เลยนี่ครับสกรีนว่า Zero นะครับนั่นสวยงามมากเลยอ่ะให้ดูระหว่างรีระหว่างเครื่องมันเซตตัวนะครับก็เราก็มาดูด้านข้างของตัวเครื่องรอนะครับจริงๆก็เสร็จแล้วแหละนี่ครับก็จะมีนะผมตัว ยู เอส บี นะครับผม Type C port นะนี่ให้ดูใกล้ๆครับนี่ครับพอร์ต Type C ดูหูฟัง สามจุดห้า นะครับผมลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงสองตัวนะครับผมตัวล่างแล้วก็ตัวบนนะนี่แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้ครับผม สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมกับ fast charge มาให้ สี่สิบห้า วัตต์ ถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานเดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องไว้เลยนะครับนี่ตัวนี้ติดฟิล์มมาจากโรงงานให้เราเลยนะครับ มาดูครับผมในกล่องมีอะไรบ้างนะ นี่ในกล่องนะก็จะเป็นนะครับผมตัวเหมือนเดิมครับ Infinix ไม่ได้กักนะครับผมเสมอไปเลยไม่ได้เคยกักของ Infinix ครับผมก็จะมีตัวเคสเป็นเคสใสนะนี่อันนี้เป็นเคสนะ ให้ดูเลยว่าเป็นเคสไหน นี่เป็นเคสใสนะครับคือว่าใส่แล้วก็มันเป็นเคสที่ให้มาถือว่างานดีนะจับแล้วรู้สึกว่าเป็นเคสที่ราคาก็โอเคครับแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมนะครับ นี่ นี่ครับหัวชาร์จไม่ได้กักนะไม่มีของกักนะครับผมกับยี่ห้อ Infinix นะหัวชาร์จนะครับ Infinix สี่สิบห้า วัตต์นะครับถือว่ามาให้เราถือว่าโอเคมากเลยกับหัวชาร์จตัวนี้ นี่เป็น Type A นะครับ to Type C นะกับสายชาร์จผมที่มาให้เราด้วยนะ นี่ โหรองรับ สี่สิบห้า วัตต์ถือว่าโอเคมากเลย แล้วก็สายชาร์จให้เราไม่ได้กักอะไรเลย ตัวเคสก็มีตัวอะไรก็มีครบครันหมดครับนี่ ก็เปิดเครื่องมาก็จะเป็นการ setup นะผมกับมือถือนี่เราก็เลือกภาษาไทยของเราเลยนี่ ทุกรุ่นครับ Infinix การ setup นี่ง่ายได้ครับเพราะว่ามีภาษาไทยเรียบร้อยนะครับผมกับเครื่องศูนย์ไทยนะตัวนี้สามารถใส่ได้สองซิมนะครับ กดเข้าไป ดำเนินการต่อแป๊บเดียวครับในการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าถาดซิมตัวนี้มันเป็นถาดซิมแบบไหนนะครับ จริงๆผมก็รู้ว่าแหละแต่ผมเปิดให้ดูเฉยๆนี่ปึ๊บ เรียบร้อย ผมชอบมากในใช้การใช้ถาดซิมนะครับของตัว Infinix เพราะว่ามันแบ่งเป็นครับผมสามสล็อตด้วยกันนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆอันนี้คือซิมหนึ่งนะครับเห็นเลขหนึ่งไหมอันนี้ซิมสองและสามารถใส่ตัว Micro เอส ดี card ได้ถือว่าไม่ต้องเลือกครับผมบางรุ่นนะต้องทิ้งทีมซิมสองครับผมแล้วก็เลือกเอาว่าจะใส่ตัว เอส ดี card หรือว่าใส่ตัวซิมนะครับแต่รุ่นนี้คือสามสล็อตครับสามารถใส่ เอส ดี card เพิ่มได้เลยแล้วก็ซิมสองซิมถือว่าจุสะใจแน่นอนครับในการใช้งานนะ นี่ นี่ครับผมให้ดูเลย เรียบร้อยครับตัวนี้เป็น Android นะครับเวอร์ชันสิบสอง นะในการใช้งานนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวรอสักครู่ หน้าจอตัวนี้นะผม หกจุดเจ็ด นิ้วเป็นจอ AMOLED นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย Wi-Fi ก็รองรับ Wi-Fi ห้า Wi-Fi สองจุดสี่ นะถือว่าโหหน้าจอมัน มันสีสันสวยงามมากแล้วก็ขอบหน้าจอมันมันพอดีมากผมกับการออกแบบ body ที่มันจับแล้วมันรู้สึกสวยมางามมากแล้วก็ โอ้หน้าจอสวยอ่ะหน้าจอจริงหน้าจอสวยมากกับรุ่นนี้เดี๋ยวผมขอเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ให้ดูว่า Wi-Fi เป็นไงบ้างครับนี่ Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า ผมผมก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้าเลยครับเดี๋ยวผมขอเชื่อมต่อเลยนะครับ นี่แล้วก็เชื่อมต่อพิมพ์ง่ายนะแป้นพิมพ์ตัวนี้ผมก็ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ ในการใช้งานเดี๋ยวผมจะให้ดูเมนูนะเมนูการตั้งค่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ นี่ ก็จะมีโทรศัพท์ของฉันบอกว่าสเปคตัวนี้เป็นไงบ้างผมนี่เราก็กดเพิ่มแรมนะผมตรงนี้ได้เลยนี่มันก็คือการผสานหน่วยความจำนะครับเป็นสามจิกสองจิกห้าจิกผมเอาสามจิกก็พอครับเพราะว่าตัวนี้ครับเหลือๆมากในการใช้งานก็มีรอมครับรอมบอกว่าสองร้อยห้าสิบหกจิกนะครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ตัวนี้หน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus เป็น Android เวอร์ชันสิบสอง ซี พี ยู Helio จี เก้าสิบเก้า ผมกับตัวนี้ นี่ Hotspot ผมสามารถปล่อยได้นะนี่ปล่อยเป็น Hotspot แบบ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็สามารถปล่อยได้ถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานนะครับเชื่อมต่อผ่าน Android Auto ได้ด้วยนะในการใช้งานนะ นี่ หน้าจอปรับเป็นมืดก็ได้สว่างก็ได้นะในการใช้งานตัวนี้ผมหน้าจอตัวนี้ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผมในการใช้งานถือว่าเป็นหน้าจอที่อัตรา frame rate ของหน้าจอหรือว่าอัตรา refresh rate ของหน้าจอมันพอดีมากในการใช้งานครับผมปรับเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์เลยรู้สึกว่ามัน smooth มากเลยครับผมในการใช้ผมว่าระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์เนี่ยกำลังพอดีมากมันไม่ได้กินแบตมากจนเกินไปนะในการใช้งานนะขนาดฟอนต์ก็ปรับได้นะเป็นแบบใหญ่ๆก็ได้เล็กๆก็ได้แล้วแต่เราชอบครับในการใช้งานนะ หมุนหน้าจออัตโนมัติ ปรับได้ เสียง นี่ลำโพงสองตัวครับเสียงดังฟังชัดแน่นอนครับใครชอบเสียงดังๆ Infinix ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยครับในการใช้งาน นี่แล้วก็จะมีนะครับผมการปลดล็อกหน้าจอแล้วก็การสแกนลายนิ้วมือครับผมปุ่มด้านข้างครับผมถือว่าตอบโจทย์มากในการใช้งานเดี๋ยวผมจะตั้งค่านะในการใช้งานกับตัวปุ่มหน้าจอให้ดูว่าเป็นไงบ้างในการสแกนลายนิ้วมือนะครับ นี่เรียบร้อยดูนะครับว่าผมจะลงทะเบียน ตัวปุ่ม หน้าจอลายนิ้วมือ นี่ แล้วก็สามารถผมถัดไปเรียบร้อยครับปึ๊บ นี่แล้วก็กดย้ำๆครับมันจะบอกนะครับผมตัวนี้ของเราได้เลย เรียบร้อยปึ๊บ นี่ปึ๊บแล้วก็ลองปิดดูครับปึ๊บ นี่เรียบร้อยรวดเร็วทันใจแน่นอนครับแล้วก็จะมีการปลดล็อกใบหน้าด้วยนะในการใช้งาน นี่การจัดการแอปการจัดการผู้ช่วยนะฮะ แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษนะครับก็จะมีนะครับผมตัว Pop Up นะครับผมหรือว่าการใช้ Multi Window แบบเรืองแสงครับจับนิ้วของเราลากค้างไว้มันก็จะ Pop Up ขึ้นมาเป็นตัว Multi Window ครับผมใช้กับ Chrome ก็ได้นะหรือว่าใช้กับในการใช้งานก็ได้แล้วก็จะมีภาษาหน่วยความจำอยู่ที่เมนูนี้อีกนะครับ นี่ Xclone นะครับก็สามารถโคลนแอป Facebook ไอ จี Twitter ที่เป็นแอป Messenger ผมสามารถโคลนเพิ่มได้นะ ไลน์ก็ได้นะในการโคลนแอปตัวนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ตัวอย่างเช่นนะผมถ้าเป็น Multi Window ง่ายๆครับผมผมก็กดค้างไว้ครับกดง่ายๆครับผมหรือว่าเราเลื่อนมาตรงนี้ก็ได้ปุ๊บมันก็จะอัพขึ้นมานี่ง่ายๆครับในการใช้ Multi Window ไม่มีอะไรมากนะครับกดทิ้งได้เลื่อนแบบนี้ครับ ครับเลื่อนไว้หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้มันได้หลายแบบครับผมในการกด แล้วแต่เราถนัดครับบางทีผมชอบแบบนี้ครับเนี่ยผมชอบแบบกดแบบนี้บางคนอาจจะชอบแบบเลื่อนแบบนี้แล้วก็จับมาปุ๊บเรียบร้อยจับลากไปลากมาก็สามารถใช้งานได้นะ สามารถใช้งานได้กับแอปต่างๆและที่เป็นแอปที่รองรับนะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบนี้ เห็นไหมมัน มันก็มีมันก็ซ้อนแอปครับผมสามารถใช้ได้แค่แอปเดียวนะในการใช้ Multi Windows ถือว่าโอเคครับกับเรทราคานี้ถือว่าคุ้มมากเลยในการใช้งานต่อไปผมจะ พูดถึงเรื่องกล้องเรื่องเกมนี้ อาร์ โอ วี พับ จี Mobile สามารถปรับได้ในการใช้งานเหลือๆครับปรับได้สูงแน่นอนครับเพราะว่าตัวนี้ ซี พี ยู Helio จี เก้า ถือว่าเล่นเกมแรงแน่นอนครับ มาดูเรื่องกล้องนะครับ นี่โอ้กล้องมันแบบมันมีหมวดเยอะมากครับภาพยนตร์ก็มีวิดีโอ เอ ไอ Cam หมวด Beauty นะแล้วก็รูปภาพหมวดบุคคลนะครับแล้วก็ถ่าย เอ อาร์ วิดีโอ สั้นนะครับแล้วก็วิดีโอช้าแล้วก็หมวดอาชีพในการปรับนะผมค่าตัวต่างๆ ไอ เอส โอ ค่า ดับเบิลยู ดี เอ เอฟ ต่างๆปรับได้โห ครับราคานี้ถือว่าสุดยอดมากพาโนรามาสแกนเอกสารนะผมแล้วก็ไมโครชั้นสูงนะผมสามารถถ่ายไมโครแบบใกล้ๆแบบ ดูครับมันแบบ สุดยอดมากเลยอ่ะกับตัวนี้อ่ะถือว่าเป็นแบบ ดูครับถ่ายเห็นแบบเห็นมือผมชัดมาก โอ้สุดยอดมากเลยกับตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่แบบ สุดยอดจริงครับ ดูครับเลนส์วายเลนส์วายตัวนี้ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับนี่มีเลนส์วายด้วยนะเป็นตัวที่คุ้มครับบอกเลยคุ้มจริงเลนส์วายสิบสาม ล้านนะครับแล้วก็เลนส์ depth สองล้านครับเอาไปทำหน้าชัดหลังเบลอนะครับ นี่ ตัวนี้ซูมได้ นี่ สิบเท่านะครับผมตัวนี้ซูมได้สิบเท่านะนี่ สิบเอ็กซ์ นะในการใช้งานนะครับถือว่าตอบโจทย์มากในการใช้งานตัวนี้ ผมชอบเลย โมดูลกล้องนี้มันสวยงามมาก เรื่องกล้องนี่ Infinix ทำงานได้อย่างดีมากเลยครับผมสวยบอกเลยว่าเรื่องกล้องสวยเลยผมจะมีรีวิวเต็มให้ดูครับอันนี้เป็นการพรีวิวเฉยๆครับแต่กล้องหน้าผมสัมผัสครั้งแรกผมก็รู้สึกว่ามันสวยงามมากเลยในการใช้งานนี้ ปรับเป็นโหมดแปดล้านพิกเซลก็ปรับได้นะตรงนี้ บท เอช ดี อาร์ นะครับผมก็ปรับได้เปิดแฟลชก็ได้นี่ปึ๊บ นี่เปิดค้างไว้หรือจะปิดก็ได้นี่ครับอันนี้คือกล้องหน้าเดี๋ยวผมขอสับกล้องหน้ามาวิดีโอครับผมวิดีโอเดี๋ยวผมวิดีโอก่อนวิดีโอครับผมกล้องหลังถ่ายได้สูงสุด สอง เค กล้องหน้าเหมือนกันครับ สอง เค เหมือนกันเดี๋ยวผมจะจับกล้องหน้า นี่ กล้องหน้าก็ สอง เค เหมือนกันนะครับภาพยนตร์ภาพยนตร์ก็จะมีหมวดต่างๆให้เราเลือกครับผมถือว่าตอบโจทย์ครับอันนี้เป็นการแนะนำนะผมในการถ่าย วิดีโอนี่ปึ๊บ นี่เราก็สามารถถ่าย รูปแบบของเขาได้นะครับผมในการจับกล้องให้มันนิ่งๆแล้วก็จะมีการปรับสีนะครับผมหรือว่าการเกรดสีให้เรานะครับถือว่าเฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะ นี่ครับกล้องหน้ามันเป็นการใช้ในการการสั่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้กล้องหน้าดูนะครับ นี่ครับโอ้กล้องหน้าคือมันแบบ มันดีจริงครับ สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ผมมาทดสอบกล้องหน้านะผมว่าเป็นไงบ้างในการใช้งานครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าเป็นไงบ้างนะ โห มันดีอะครับบอกเลยว่ากล้องหน้ามันมี โอ เอส ในการการสั่นถือว่าตอบโจทย์มากในการถ่าย vlog ใครไปถ่าย vlog นี่ผมว่าตอบโจทย์จริงในการใช้งานนะ เอาตรง ดีจริงครับ นี่อันนี้การสั่นมีนะครับเราเปิดได้นะ นี่ สวัสดีครับ PrePlay นะวันนี้ PrePlay มาถ่ายวิดีโอนะผมกล้องหน้ากับตัว Infinix Zero ยี่สิบ นะในการใช้งานนะครับนี่เลยอันนี้เสียงได้ยินนะครับก็คือเสียงจากตัวไมค์ built-in ของตัว Infinix เลยนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ดู
ครับ พีเพนะวันนี้พีเพ
นี่ก็จะประมาณนี้ครับ
มาถ่ายวิดีโอนะผมกล้องหน้ากับตัว Infinix Zero ยี่สิบ นะในการใช้งานนะครับนี่เลยอันนี้เสียงได้ยินนะครับก็คือเสียงจากตัวไมค์ built-in ของตัว Infinix เลยนะครับ
นี่ อันนี้ตัว กล้องหน้าครับผม กล้องหน้ามันดีมากเลยอ่ะบอกเลยว่ากล้องหน้าดีจริง หมวด Beauty อ๋อ Beauty นี่ให้เลือกเยอะมากเลยครับมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวมันกดแต่จริงๆอ่ะนี่ไง นี่ครับปรับหน้าใส ปรับหน้าเนียนปรับตาโตก็ได้นะนี่เรียบร้อย ผมชอบแต่ผมชอบ Infinix อย่างหนึ่งนะผมชอบหมวดตรงนี้ครับหมวดอันนี้มัน นี่เดี๋ยวผม ไปครับปึ๊บ นี่ผมชอบหมวดตรง หมวดรูปถ่ายบุคคลครับมันทำหน้าชัดหลังเบลอกล้องหน้าถือว่าดีมากเลยครับดู ดูจริงดูบอกเลยว่าผมชอบผมใช้ Infinix เนี่ยผมชอบหมวดรูปภาพบุคคลมากเลยของตัว Infinix ตัวนี้นะ อันนี้ถ่ายที่มืดก็คือว่าโอเคมากในการใช้งานนะครับ นี่ ก็ตัวนี้ผมหกสิบล้านพิกเซลผมถ่ายหกสิบล้านนะกล้องหน้า นี่ดูครับอันนี้หกสิบล้านนะครับ ปึ๊บ ครับ ดู ดูครับหกสิบล้านครับกล้องหน้าครับผมชัดขนาดนี้เลยบอกเลยว่ากล้องหน้านี้คือจัดเต็มจริงๆในการใช้งานกับตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มครับกับเรทราคา แปดพัน กับตัวนี้นะในการใช้งานสำหรับพีนะผมจับครั้งแรกแล้วก็เอามาพรีวิวให้ดูแล้วก็แกะกล่องให้ดูรู้สึกว่าในการใช้งานกับเรทราคานี้ถือว่า ประทับใจมากเลยอ่ะบอกเลยว่า ใครที่หามือถือราคาไม่เกิน แปดพัน นี่ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ครบครันมากครับในการใช้งานครับกล้องหน้า หกสิบ ล้านมี โอ เอส ในการการสั่นครับผมการถ่าย vlog ระดับ World Class เลยนะครับผมในการใช้งานแล้วก็ตัวนี้ใช้ MediaTek Helio จี เก้า หก นาโนเมตรครับตัว ซี พี ยู ที่ทำงานได้อย่างดีมากเล่นเกมเหลือๆมากในการใช้งานครับผมตัวนี้กล้องหน้าผมหรือว่ากล้องหน้า หกสิบ ล้านตอบโจทย์ผมมากแล้วก็กล้องหลังของผมถ่ายได้สูงสุดคือตัว หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลผมแล้วก็มีเลนส์ White นะเลนส์ White ตัวนี้ สิบสาม ล้านพิกเซลถ่ายได้สูงสุดถือว่าโอเคมากครับหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ Full High Def นะครับผม หกจุดเจ็ด นิ้วแล้วก็เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ครับผมสีสันหน้าจอถือว่าสวยงามมากครับผมแล้วก็ตัวนี้ fast charge สี่สิบห้า วัตต์นะครับผมเป็น super charge ที่ โอ้มันโอเคมากในการใช้งานลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงสองตัวเดี๋ยวผมเปิดลำโพงให้ดู ลำโพงนี้มันเสียงดังแน่นอนครับผม โอ้เสียงดีจังลำโพงสองตัวลำโพงก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้
ตั้งแต่วันที่เจ้าหมดใจ ตั้งแต่ใจบ่มีสิส่งออกไปความคิดฮอดหลา
มีลำโพงตรงนี้นะครับ ลำโพงอยู่ด้านบนตรงนี้
ย ความหักเมิดใจ
แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับ
เฮ็ดคือจึงปลาเข็งบ่มีหัวใจ
ถือว่าลำโพงโอเคมากเลย
คือจึงก่อกล้วยบ่มีกานใบคือจั่งเฮ็ดใจ อ้ายแตกสลาย
นี่ลำโพง
อันว่าความเหงาสองมื้อสองเดือนก็เหงาสองปีก็เหงา หากว่าชีวิตนี้นั้นบ่มีเจ้า
ถือว่าหน้าจอสวยงามเสียงดี ทุกอย่าง perfect มากกับตัวนี้ Infinix Zero ยี่สิบ ครับ เป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคามาก สีสันหน้าจอ AMOLED ถือว่าสีสันที่สดใสใช้งานที่กลางแจ้ง ถือว่าตอบโจทย์มาก ส่วนวันนี้ PrePlay ก็จะขอจบคลิปการแกะกล่องพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมีการรีวิวแบบเต็มๆนะครับผมในการใช้งานเป็นไงบ้าง เดี๋ยวพี่ขอไปใช้งานก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ